สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะกล่าวเรื่องของการเปิดที่เก็บพิเศษนะครับ แล้วก็ ที่เก็บพิเศษมีผลยังไงมีประโยชน์ยังไงนะครับ เมื่อเพื่อนเริ่มเล่นมาถ้ายังไม่ปลดล็อกที่หน้าเว็บมันต้องไปปลดล็อกหน้าเว็บในการเปิดนะครับไม่เสียเงินนะครับ ต้องไปปลดล็อกก่อนถึงจะมีไอ้รูปร่างของหีบตัวนี้นะครับสายฟรีก็เปิดล็อกได้นะครับ มากล่าวกันข้างในก่อนคือเริ่มต้นเนี่ยเพื่อนต้องไปที่หน้าเว็บที่เขากำหนดไว้นะครับเป็นหน้าเว็บของเกมเครือเกมเขาเนี่ยแหละมันมี ประโยชน์ก็คือมันเอาไว้แลกเปลี่ยนแร่กันนะครับเอาแร่นี้ไปขายเป็น point ไม่สามารถแลกเป็นเงินได้นะเอาไปแลกเป็น point P นะครับ point P แล้วก็ point P ไปซื้อแร่อื่นๆที่เราแบบขี้เกียจไปล่าสมมติว่าเราฟาร์มอยู่ที่นี่แล้วมันได้เยอะแล้วก็เอาแร่นี้ใส่เข้าไปแล้วก็ไปล่าไปแลกแร่อื่นแทนอะไรเงี้ยนะครับมันก็ถือว่า เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราสามารถจะประหยัดเวลาในการล่าได้แล้วแต่นะแล้วแต่มุมมอง แต่ในส่วนตัวของผมเนี่ยมันก็ดีครับเพราะว่ามันก็สามารถที่จะเก็บไว้ในนี้ได้แม้ว่าเราจะไม่แลกแร่แต่ว่าเราก็สามารถเก็บได้นะครับแต่ว่าเขาก็มีกำหนดนะครับว่า10 วัน 12 วันแต่ละแร่เนี่ยมันเก็บได้เท่าไหร่ยังไงนะครับ เมื่อเราเปิดล็อกมาแล้วเนี่ยมันจะมี3คำสั่งคำสั่งแรกคือใช้เงิน สมิน่านะครับมันเรียกสมิน่าใช่ไหมใช้เงินในเกมนะครับสั่งแรกนะครับโดยที่มันจะมีคูณ10นั่นก็คือเก็บได้1ล้าน1หน่วย ก็คือเก็บได้100,000นะครับแล้วตัวเลขเนี่ยมันจะเป็นแสนนะครับมันจะไม่สามารถใส่หลักหน่วยได้นะสมมุติว่าฝากนะครับ จะเห็นว่า นะครับใส่ได้สูงสุดนะครับ1ล้าน เพราะว่า1ล้านเนี่ยคือเต็ม10คูณ10แล้วนะครับเพราะว่า1หน่วยเท่ากับ100,000สำหรับเงินนะครับแล้วก็จะมีเวลาด้านหลังนะครับเวลาเนี่ย มีไว้เพื่อให้รู้ว่าสมมติว่าเราใส่ไปแล้ว1ล้านแล้วมันก็จะเป็น0คูณ0ก็คือเก็บไม่ได้อีกเราต้องรอให้วันมันรีนะครับ มันจะนับถอยหลังไป เช่นอันนี้ก็จะนับถอยหลัง10วันนะครับเมื่อครบ10วันแล้วมันก็จะขึ้นมาใหม่คูณ10แล้วก็11วันหรือ12วันเนี่ยผมจำไม่ได้สำหรับเงินนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยมันจะเป็น คล้ายๆคลังรวมในนี้นะที่มันสามารถโยนเงินเข้ามาในนี้ได้นะครับมันสูงสุดเท่าไหร่ไม่รู้นะ50ล้านหรือ100ล้านนะเพราะว่ามันหน่วยมันน้อยมากนะมันน้อยมากผมไม่รู้ว่ามันได้5ล้านหรือ10ล้านในนี้นะ แต่ว่ามันเก็บได้แค่ประมาณวัน10วันหรือ12วันเนี่ยได้แค่ครั้งละล้านนะครับ ไม่เยอะไม่เยอะแต่ว่าดีกว่านะครับคำสั่งที่2เป็นแร่นะครับ แร่นี้ก็จะเน้นกับพวกที่เขาจะพวกสายสร้างสายออฟเนี่ยก็จะมีประโยชน์กับเขามากสำหรับสายปกติก็มีประโยชน์แต่ก็ไม่เยอะมากนะครับสายปกติแต่ก็เปิดไว้ก็ดีกว่าครับเวลาเราไปฟาร์มพื้นที่ประจำประจำมันได้แร่ซ้ำๆเนี่ยเราก็จะได้มีช่องเก็บเพิ่มอีกนะครับไม่งั้นเราก็ต้องไปขายทิ้งบางทีมันก็ไม่คุ้มเพราะบางทีเราก็อยากจะเอาไปทำอย่างอื่น แล้วก็เสียดายแหมมันหายไปนะครับ โดยที่แร่เนี่ยเขาจะรวมหมดเลยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยมันจะมี 100 นะครับ 100 หน่วยนะครับ แต่ว่าในแร่เนี่ยมันจะเป็นหน่วยละหมื่น โดยรวมแล้วคือเก็บไม่เกิน 1 ล้านนะครับ โดยที่มันจะรวมทุกแร่นะครับ ทุกแร่นะครับ โอเคโลหะผมมี 500,000 เมื่อกี้ผมเก็บของไว้ ผมไม่ได้รีเดี๋ยวผมขอไปรีของ สมมติว่าผมต้องการฝากนะมันมีฝากและถอนนะครับ แล้วก็จะมีเต็มคือคูณ10นะครับ แล้ววันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า10วันนะครับ ประมาณ10วัน มันถึงจะรีสำหรับแร่นะครับ แต่แร่1หน่วยก็คือ 10,000 นะครับ1หน่วยคือ 10,000 เพราะฉะนั้น10หน่วย100หน่วยเนี่ยก็คือมันเก็บได้สูงสุดแค่1ล้านนะครับ แล้ว1ล้านเนี่ยคือรวมทุกแร่นะ ไม่ใช่แร่ชนิดละล้านนะไม่ใช่นะครับ รวมทุกแร่นะครับ มันก็จะมีแร่ที่เป็น โลหะ เป็นมานา เป็นยา เป็นไม้ เป็นอสูร เป็นผ้านะครับ ทุกแร่นะครับ ทุกแร่ คำสั่งสุดท้ายคือคำสั่งที่3เนี่ย อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นไปปลดล็อกตรงไหน แต่เท่าที่ผมเคยศึกษามาก็คือมันจะเป็นการปลดล็อกพิเศษที่ต้องใช้ฮอปที่ได้จากการเติมเงินเท่านั้น ใช้แค่1ฮอปที่ได้จากการเติมเงินนะครับ แต่ว่าเมื่อเราใช้เสร็จแล้วมันก็จะปลดล็อกคำสั่ง x นี้นะครับ โดยคำสั่ง x นี้จะกลายเป็นรูปขวดยาเหมือนกับขวด XP โดยที่ทุกการกระทำของเราไปทำ quest หรือส่ง quest เนี่ยถ้าว่าผมเข้าใจไม่ผิดนะ มันจะได้ 1% ของกิจกรรมนั้นๆ ไปล่ามอน1ตัวได้ประสบการณ์เท่าไหร่มันก็จะได้ 1% โยนเข้ามาในขวดยาสะสมไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่สะสมสูงสุดเท่าที่ผมรู้ตอนนี้ก็คือมันจะทะลุเลเวล 150 ได้เลย ก็คือเอาตัวละครเลเวล 1 มาแล้วกินยาขวดนี้กดเข้าไปเนี่ย ก็จะเลเวล 150 เลย ขายกันแพงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่า สายฟรีไม่ต้องพูดถึงนะผมก็ไม่รู้ว่ามันปลดล็อกตรงไหนผมลืมแล้ว ผมเคยดูแต่ผมลืมแล้ว ไม่รู้มันปลดล็อกตรงไหน ลืมละลืม ไอเทมพิเศษไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไม่ใช่ โอเคจำไม่ได้ ว่า <laughs> มันไปทำตรงไหนจำไม่ได้ อันนี้ก็สามารถโยนได้ขวดนะครับ1ขวดต่อ ประมาณ20ถึง23วันผมไม่แน่ใจว่าวันเต็มมันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมปล่อยมันมากี่วัน คราวนี้เนี่ยเมื่อมันมีแล้วเนี่ยมันมียังไงประโยชน์ยังไงก็คือมันนอกจากสะสมแร่ในตัวเกมแล้วเนี่ยมันยังสามารถโยนแร่ในเกมเข้าไปที่เว็บนะครับที่เชื่อมต่อกันไว้เนี่ยที่ต้องเปิดในตอนแรกนะถึงจะมีเนี่ย สามารถเอาแร่นี้ไปขายเป็นแต้ม P ได้นะครับแต้ม P ไม่สามารถแลกเป็นเงินได้นะ แต่ว่ามันสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นแต้มอื่นได้ก็คือเอาไปแลกเป็นแต้ม P เสร็จแล้วก็เอาแต้ม P เนี่ยไปซื้อแร่ที่เราต้องการได้นะครับ เช่นสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้มานาสิ่งที่แพงที่สุดในแร่เนี่ยคือมานา สมมุตินะครับมานาเนี่ยขาย 10,000 ต่อประมาณ 80P นะครับแต่ว่าโลหะเนี่ยขาย 10,000 ต่อ 10P นะครับราคามันต่างกันมากแล้วก็มันจะมีหักภาษีด้วย 30% นะครับเพราะฉะนั้น 80 แต้มเนี่ยมันก็จะเหลือประมาณเท่าไหร่8 1 8 2 3 24เหลือจะประมาณ 50-60P ซึ่ง 50-60P เนี่ยมันก็สามารถเอาไปซื้อแร่ถูกๆพวกโลหะพวกอสูรพวกผ้าเนี่ยได้นะครับ 4-5 กองนะครับก็แล้วแต่มุมมองว่ามันเอาไว้ช่วยในยามฉุกเฉินได้แต่ว่าถามว่าคุ้มไหมมันก็ไม่คุ้มสักเท่าไหร่มันก็เสียเวลานะแต่ถ้าถามว่าในยามฉุกเฉินที่เราอยากจะได้แร่เลยทันทีโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งล่าเนี่ยมันก็คุ้มอยู่นะครับมันก็คุ้มอยู่แล้วก็บางคนเนี่ยก็มีช่องเก็บแร่น้อยก็อยากจะหาวิธีสะสมแร่อีกทางอื่นก็มีทางนี้นะครับ สามารถเปิดได้โดยที่ไม่เสียตังค์นะครับไม่เสียตังค์สำหรับสายฟรีก็ไม่ต้องเดือดร้อนนะเฮ้ยผมต้องเสียตังค์หรือเปล่าหรือมันต้องเกี่ยวกับตังค์หรือเปล่าไม่เกี่ยวนะ คราวนี้วิธีโยนเข้าไปที่เว็บนะครับสมมุติว่าเราเปิดแล้วเรากดเข้าไปที่ทั้ง3 choice เนี่ยโยนได้หมดแต่เงินเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ ผมเคยโยนเงินเข้าไปผ่านไป2อาทิตย์แล้วมันยังไม่ออกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปขายนะครับแล้วก็เงินไม่มีประโยชน์เลย แร่ที่ดีที่สุดที่แพงก็คือมานาที่ถูกก็จะมี2อันก็มีโลหะนะครับ เพราะว่ามันขายได้ต่ำสุดก็คือ 10,000 ต่อ 10P ก็คือโลหะกับอีกอันนึงน่าจะเป็น อสูรนะครับอสูรก็ 10P ผ้านี้ก็แพงขึ้นมานิดนึงประมาณ 12-13P หรือ 15P แล้วก็ไม้กับยานะครับก็อยู่ประมาณนั้นที่แพงที่สุดก็คือมานานะครับมานา อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะไปมุมมองเอาใช้ถ้าไม่มีประโยชน์ก็ช่างหัวมันไม่คิดมากก็แค่ฝากแร่เข้ามาใช้ธรรมดาไม่ต้องโยนไปข้างนอกก็ได้นะครับ แต่สมมติว่าเราต้องการโยนไปข้างนอกเนี่ยเวลาเราต้องการโยนแล้วกดเข้าไปที่หัวข้อนั้นๆแล้วก็จะมีคำสั่งนะครับ กดเข้าไปที่คำสั่งขวามือนะครับมันก็จะมีว่าเราต้องการโยนแร่ไปเท่าไหร่นะครับ นี่ผมไม่มีมานาเดี๋ยวผมไปเอาแร่อื่น นะครับโลหะ การโยนแร่ไม่ นับส่วนของ เขาเรียกอะไรโควต้ารายวันที่เราจะเก็บได้นะคนละเรื่องนะครับเพราะว่าการโยนแร่เข้าไปในเว็บเนี่ยคือแร่ที่เราเก็บอยู่แล้วในคลังนะครับเก็บอยู่แล้วในคลังโยนไปนะครับ มันจะไม่นับแร่ที่เก็บเข้ามาในคลังจากตัวเกมมันถึงจะนับนะครับว่าโควต้าอย่างแร่เนี่ยมันก็100ต่อประมาณ12-13 วันนะครับ สมมติว่าโยนเนี่ยแนะนำว่าโยนทีละหมื่นนะครับเพราะว่าถ้าโยนเข้าไปที100,000เป็นกองเลยเนี่ยมันจะเป็นกอง100,000มันจะไม่แยกให้เราไม่มีคำสั่งแยกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการขายนะ ก็แยกนะครับ10,000ต่ำสุดแยกไปเลย สมมติอันนี้ผมก็โยนเป็น10,000นะครับ แล้วก็จะกดเดี๋ยวมันก็จะโยนเมื่อกี้ผมก็โยนเข้าไป10,000ถ่ายคลิปไว้แต่ว่ารู้สึกมันไม่ดีมั่วไปหน่อยก็เลย ไม่ได้ <laughs> ลบคลิปทิ้งไป โอเคครับเดี๋ยวผมจะไปข้างนอกนะครับอธิบายถึงเรื่องการเชื่อมต่อเบื้องต้นนะครับเพราะว่าคนที่ต้องการเชื่อมต่อผมคิดว่ามันไม่ยากนะครับใส่ ID ใส่อีเมลแล้วก็มันก็เชื่อมต่อแล้วก็เชื่อมต่อตัวเกมมันก็ซื้อขายกันได้นะครับเดี๋ยวไปข้างนอกนะครับ โอเคครับนี่เป็นเว็บนะครับชื่อเว็บเขาชื่ออะไรเนี่ย ผมไม่รู้ฮะ ดิกอะไรเนี่ยนะครับ เมื่อเราเข้ามาครั้งแรกนะครับ เราต้องสมัคร ID ก่อนซึ่ง ID มันไม่ยากมันก็จะมีสมัคร ID กับเชื่อมต่ออีเมล หรือเชื่อมต่อ Google Mail อะไรเงี้ยผมก็เชื่อมต่อกับGoogle เลย เพราะว่ามันสมัครไม่ยากผมจะผ่านขั้นตอนการเชื่อมต่อ ID ไปเลยนะครับ ก็สมัครแล้วก็ใส่ ID แล้วก็ยืนยัน ID แล้วก็เข้าไปที่ ID เพื่อยืนยันรหัสนะครับมันก็จะปลดล็อกแล้ว หลังจากยืนยันรหัสเรียบร้อยแล้วนะครับปลดล็อกเรียบร้อยแล้วแล้วเข้าไปที่อีเมลเราเพื่อกดยืนยันอีกครั้งหนึ่งมันก็จะปลดล็อก ID นี้นะครับเมื่อปลดล็อก ID นี้เราก็เลือกเข้ามาที่มุมขวานะครับมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ เราก็เลือกเกมที่เราต้องการก็คือโทรัม นะครับเราก็กดเชื่อมต่อนะครับ พอกดเชื่อมต่อเสร็จแล้วมันก็จะมีให้ใส่ ID อีเมลที่เป็นตัว ID เกมที่เรามีอยู่นะครับมันก็จะเชื่อมต่อไม่ยากครับเพราะฉะนั้นผมขอผ่านขั้นตอนนี้นะครับ มันจะนี่เป็นหน้าเว็บของ มือถือนะครับมือถือ เมื่อเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะสู่ขั้นตอนของการ แลกเปลี่ยนแร่แล้ว เราก็กลับไปที่หน้าแรกนะครับหลังจากเชื่อมต่อแล้วนะกลับไปที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็ ถ้าเราต้องการซื้อแร่เรากดที่มาชื่อเกมนะครับ กดเข้าไปที่เกมนะครับ โดยเฉพาะเกมนี้เกมเดียวมันจะมีแลกเฉพาะแร่ นะครับถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยมันก็จะมีแร่อย่างอื่นด้วยแต่ผมไม่กล่าวถึงนะแต่เกมนี้เนี่ยจะมีแร่แค่แร่นะครับกับเงินนะครับ สังเกตว่าจะมีเท่านี้นะครับมีเขี้ยวมีอสูรมีผ้ามีไอ้นี่เจ้าขวด EXP นะครับแล้วก็จะมีมานามียามีโลหะนะครับมี stamina แล้วก็ไม้นะครับ สิ่งที่แพงที่สุดก็คือ stamina เนี่ยให้ดูนะครับราคาต่ำสุดนะครับ10,000หน่วย ต่อ 91 point ณตอนนี้นะครับถ้าที่ผมเห็นต่ำนะคือ85 point นะครับมันขาย10,000หน่วยต่อ85 point แต่ถ้าเหล็กเนี่ยคือราคาต่ำสุดนะครับ10,000หน่วยต่อ10 point นะครับ10,000หน่วยต่อ10 point นะครับ ถ้าเราต้องการก็ซื้อเอาคราวนี้เราต้องการรู้แร่ที่เราโยนมาเรากดมาที่มุมขวามุมซ้ายนะครับ อันนี้ผมเคยขายเฉพาะโลหะมีอยู่400แต้มยังเก็บเอาไว้ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่า จะเอาแต้มนี้ไปซื้อ stamina ก็แหมโคตรแพงเลย10,000ต่อ90ไม่ไหวเว้ยเลยไม่เอานะครับ จะมีคำสั่งนะครับ รายการสิ่งของก็คือของของเราที่มีอยู่นะครับที่เราโยนมาหรือว่าที่เราวางขายอยู่ เมื่อกี้ผมโยนแร่เข้ามา1กองแต่ก่อนหน้านั้นผมก็โยนเข้ามาอีก1กองเพื่อแยกนะครับ ความจริงผมจะโยนมาให้100,000แต่ว่าผมไม่มีแร่ให้ดูจะได้ดูว่ามันไม่สามารถแยกกองในนี้ได้คือเพื่อนโยนมาเท่าไหร่โยนมา 10,000 20,000 30,000 มันจะรวมกองกันอยู่มันจะไม่แยกกองให้ นะครับ ส่วน อันนี้คือ stamina ที่ผมวางขายไว้นี่จะร่วม2อาทิตย์แล้วนะผมวางขายแยกด้วยนะแค่กองละ100,000นะครับขายไม่ออกนะครับ เพราะว่า1หน่วยของ stamina ก็คือเงินเนี่ยมันคือต่ำสุดที่วางได้ก็คือ 100,000 ไม่สามารถวางต่ำกว่านี้ได้เพราะฉะนั้นคนที่คิดจะขายเงินไม่ต้องขายนะครับ ขายแร่นะครับ ถ้าขายแพงสุดก็อย่างที่บอกนะครับไปล่ามานามาขายแต่ผมคิดว่าถ้าคิดจะล่ามาขายเพื่อเอา point ไปแลกทรัพย์อื่นเนี่ยมันก็อัตราพอกันนะครับมันไม่ยากจนเกินไปนะครับผมคิดว่านะคิดว่า แต่เพียงแต่ว่าแร่มาไปล่ามานาเพื่อวางขายเนี่ยมันอาจจะได้ point ไปซื้ออย่างอื่นได้เยอะกว่านั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะมีโควต้าในการที่เราจะโยนแร่ใช่ไหมถ้าเราโยนมานามาสัก 2-3 หมื่นเนี่ยมันก็ซื้ออย่างอื่นได้200,000 นะครับมันเยอะนะมันเยอะ สมมติว่าเราลากมาแล้วเนี่ย เราต้องการขายเมื่อมันอยู่ในตัวนะครับโยนเข้ามาแล้วเนี่ยมันอยู่ในตัวเราต้องกดขายนะครับ โดยที่ในที่นี้เนี่ยมันก็จะบอกว่าต่ำสุดก็คือ10จะเห็นว่า9ขายไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีราคาต่ำสุดนะครับต่ำสุดคือ10ไม่มีต่ำกว่านี้เพราะฉะนั้นเพื่อนจะไม่สามารถจะแข่งขันราคากันได้เราจะต้องวางที่9แต่เราหาก็พอจะขายได้อยู่ แล้วก็จะมีหักภาษีนะครับหักภาษีถ้าขายออกก็จะเป็นภาษีก็จะได้แค่7แต้มนะครับ 7P ขาย เดี๋ยวผมมีอยู่2กองไม่เห็นมันหายไปในกอง โอเคบางทีมันบั๊กนะครับเราก็ต้องรีหน้าหน่อยนะ โอเคเมื่อกี้ผมวางแล้วอันนี้วางขายอยู่นะแต่ยังขายไม่ออกนะ อันนี้ก็มีแร่ในกรณีที่เราแบบเฮ้ยแม่งก็ขายไม่ออกก็โยนกลับเข้าไปในร้านก็ได้นะครับมันก็จะมีคำสั่ง ให้เราส่งเข้าเกมนะครับเราก็กดเข้าไปมันก็จะส่งกลับเข้าเกมได้หรือในกรณีที่เราซื้อแร่มาเบื้องต้นแร่มันก็จะอยู่ในช่องนี้นะครับยังไม่เข้าร้านยังไม่เข้าเกมนะครับเมื่อเราซื้อแร่อื่นๆมามันก็จะอยู่ในช่องนี้เราต้องกดส่งเข้าไปในเกมนะครับอย่าลืมไม่ใช่ว่าซื้อปุ๊บมันเข้าเกมนะไม่ใช่นะครับ ข้อดีสำหรับการซื้อจากเว็บแล้วกลับเข้าเกมมันจะมีโบนัสในการส่งฟรีให้เพราะปกติถ้าเราใส่เก็บไว้ในเกมแล้วถอนเนี่ยมันจะเสียภาษี 5% นะครับแต่ทุกครั้งที่เรามาซื้อข้างนอกเนี่ยเราจะได้ฟรีภาษีตามจำนวนนะครับตามจำนวนหมายถึงว่าเราซื้อสมมุติว่าเราซื้อแร่ stamina 10,000 นะครับ เมื่อเราโยนเข้าไปเนี่ย 10,000 นั้นก็จะได้ฟรีภาษี 10,000 ก็หมายถึงว่า 10,000 นั้นจะไม่เสียภาษี 5% เราจะได้แร่ stamina 10,000 เต็มที่นะครับจะไม่ใช่ว่าจะหัก 5% ก็เหลือ 9,500 นะครับในกรณีนั้นในกรณีที่ซื้อจากเว็บเข้าไปนะครับ แต่ในกรณีที่เก็บจากเกมเข้ามาในคลัง ที่เก็บพิเศษแล้วก็ถอนออกเข้าไปในเกมอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะหัก 5% นะครับ โอเคครับอธิบายเรื่องของที่เก็บพิเศษโดยประมาณโดยคร่าวๆนะครับ ขั้นตอนโดยทั่วไปก็ถือว่าไม่ยากเกินไปนะครับผมก็คิดว่าน่าจะโอเคนะ สำหรับคนที่รู้แล้วต้องขออภัยด้วยถ้ามันไม่ชัดเจนสำหรับคนที่อยากได้ทุกขั้นตอนมีคนทำเอาไว้เยอะนะครับไปดูเอานะครับสำหรับคลิปนี้ถ่ายคลิปเล่นๆติดช่องในข้อมูลที่อยากจะทำถ้ามันไร้สาระยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้เครียดนะครับมีคนเขาก็แนะนำไว้ว่าให้ทำนู่นนี่นั่นผมอยากจะทำสิ่งที่ผมเล่นมากกว่าแล้วผมก็ไม่ได้เก่งกล้าสามารถถึงขนาดจะไปทำตามที่เขาร้องขอแล้วมันดีเพราะฉะนั้นผมเลยเลือกสิ่งที่ผมชอบแล้วกันแม้ว่ามันไม่ดีแต่เราชอบอย่างน้อยเราก็จะไม่เสียใจนะครับสมมติว่าไปทำตามที่เขาร้องขอแล้วมันไม่ดีนะผมจะเสียใจเพราะว่าไปทำตามเขาแล้วผมไม่ชอบแล้วผลงานก็ไม่ได้ดีแล้วก็แหมอารมณ์มันคงจะแย่แต่ว่าถ้าผมชอบเนี่ยคนจะไม่รู้สึกดีกับผมผมก็ไม่เครียดนะเพราะว่าผมชอบคุณไม่ชอบก็เรื่องของคุณ นะครับโอเคครับสำหรับการเปิดที่ปลดล็อก ที่เก็บพิเศษนะครับอย่าลืมนะครับครั้งแรกต้องมาปลดล็อกหน้าเว็บก่อนนะครับแต่ผมถ่ายย้อนนะผมเข้าไปอธิบายในเกมก่อนนะแต่เริ่มต้นจริงๆเนี่ยต้องมาสมัคร ID ที่หน้าเว็บก่อนนะครับเป็นขั้นตอนแรกนะครับแล้วก็เชื่อมต่อ ID กับตัวเกมนะครับ นะครับ เมื่อเราล็อก ID เรียบร้อย ยืนยันคำสั่ง ID เรียบร้อยแล้วก็เชื่อมกับเกมนะครับ เกมอื่นผมไม่กล่าวถึงนะครับ ผมเกี่ยวโทรัมนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อแล้วคราวนี้ก็จะปลดล็อกแล้ว ถ้าเราเข้าไปในเกม เข้าไปใน ID เกมตัวที่เราเชื่อมต่อไว้เนี่ย มันก็จะมีคำสั่งพิเศษแล้วที่เก็บพิเศษนะครับขึ้นมานะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ